ดีจ้า มื้อนี้แม่ดวงสิพาเฮ็ดข้าวต้มผัด เครื่องก็มีกล้วย <laughs> กล้วยหอม กล้วยหยองบ่มี เอากล้วยหอม <laughs> สวีเดน ก็มีกะทิ กะทิ แล้วก็มีน้ำตาล เอาน้ำตาล ข้าวเหนียวแช่ไว้ ก็เอาบักถั่ว บักถั่วดิน ถั่วลิสง บ้านเฮาล่ะ ถั่วดิน ถั่วดิน อันนี้ถั่วแดง ใส่พร้อม <laughs> สิไปผัด ขั้นแรกกะ โอ้ย ใส่น้ำบาด อุ๊ย กะทิ ใส่กะทิกับลงไป กะทิเป็นก้อน <laughs> ผัดข้าวกับกะทิใส่กัน ตั้งกะทิมันร้อน พอกะทิเดือด เอาข้าวลงผัด ใส่เกลือนิดหน่อยก็ได้ ใส่เกลือก่อนก็ได้ เติมเกลือนิดหน่อย หลายเติบแหละ <laughs> ผู้ใดมักนัว <laughs> บ่ได้ บ่นี่ ผู้ใดมักใส่เกลือหลายก็ใส่ ผัดลงไป ใส่ลงผัด ผัดพอประมาณ แม่ดวงมักไอ้ถั่วใส่หลายๆ มันแซ่บ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำตาลลงไป ตาม ผู้ใดมักหวานแฮงก็ใส่หลาย ผู้ใดมักหวานน้อยก็ใส่น้อย แม่ดวงบ่มักหวานแฮง เพราะว่ากล้วยเฮามันก็หวานอยู่แล้ว อันนี้ผัดด้วยไฟอ่อนๆ นิดนึง ผัดต่ออีกนิดนึง ผัดแล้วเราก็ไปห่อ <laughs> แม่ดวงเอาส่ำนี้พอ ปิดไฟ แม่ดวงผัดส่ำนี้พอ แม่ดวงใส่กระดาษอันนี้ห่อแทนใบตอง ใบตองบ่มี มาตัดเป็นสี่เหลี่ยม ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เอ้ย ตัดเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะ <laughs> ตัดเป็นสี่ส่วน ตัดเป็นสี่ส่วน แล้วก็เอามาห่อ เฮ็ดจั่งซี้ กล้วยแม่ดวงก็ปอกออกซะ